เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้อง ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel หลักแหลบพระรวยสิบห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มา สรุปตัวเลขของ แสดงความดีใจน้ำมันน้องเส้นหมี่น้ำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่าเพิ่นก็มาฮอด หมู่บ้านนี่เพิ่นติดตุลาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เลยบ่ได้บอกได้จากัน แสดงความดีใจนะเพิ่นรู้เลขแนวทางของเพิ่นมาดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของน้องเส้นหมี่ แตกทั้งบนแตกทั้งล่างพี่น้อง เอฟ ซี มาทั้งห้าเจ็ดมาทั้ง แปดห้า เขาไปว่าไปจากับอีหลาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นสิบอกสิจาแนวใด หลังจากแนวทางของเพิ่นเขา เขาไปบอกไปจาน้ำอีหลาก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อไลค์สีย้ายห้างขอไปบอกไปจากับอีหลาเส้นมีครับ สวัสดี น้องเส้นมีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหมู่บ้านอีหลาบอยู่พี่น้อง บ้านอีหลาติดธุระ
ติดหมอลำมานะ
ดีใจหลาย
มึงตารถ มึงตารถติดอยู่หันหมอลำมัน
หมู่บ้านนี้อยู่บ้านมาล่ำเหรอโอ้
ถือเลข
สนิทม่วนหลาย
ถือเลขไอจะได้ไปเบิ่งคนหมอลำ
เขาจ้างมาล่ำมาลง
บ่เกี่ยวกับถือเลขเด้อหมอลำนะบ่เกี่ยวงานแจกเขา
โอ้ สุดเดินดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แสดงความดีใจน้ำมีหลายน้ำพี่น้อง
แมนจ้าเป็นสูตรเดินดี
เขาว่าไหนก่อนเขาว่าสวนกระแสเอาอีหล่ะ
สวนกระแสคือจังเขาเว้าสู่ฟังอ่ะล่ะอันคลิปก่อนนั่นเนาะที่เขาบอกว่ามีคนโทรมาว่าให้เขาว่า
เออ
สูตรของเขาน่ะ มันบ่มางวดนี้น่ะดับ เอามาได้ยังไงสองกับห้าบ่มาเพิ่นว่า
เออ เออ
<laughs> เป็นไดทั้งบนทั้งล่างเป็นไดเงือดไหล
สูตรไฟสูตรมันนี่น้อง
แม่นกับสูตรไผสูตรมันงวดใดสูตรเฮาผ่านเฮาก็บอกว่าเฮาผ่าน
อ่า
งวดใดที่มันบ่ผ่านเฮาก็บอกว่าบ่ผ่านคือกันเฮาก็บ่ได้ตั๋วเด้เฮาก็โซให้เบิ่ง
เออ
คือจังงวดนี้นี่ อ่า วันที่สิบหกนี่เนาะ
อ่า
สูตรล่างของเขา บอกกันตามตรงว่าสูตรล่างของเราสิบหกธันวาไม่ผ่าน
เออ
มันบ่ผ่านค่ะ เพราะว่าสูตรล่างของเขาสูตรล่างนี่เขาให้หนึ่งกับศูนย์
เออ
มันบ่ผ่าน มันไปจับคู่กันกับหลักหน่วยมันก็บ่ผ่านค่ะแต่ว่าสูตรที่ผ่านก็คือเป็นสูตรคู่บนค่ะ
เออ
สูตรบนเลย ตามที่ให้เบิง
สองหวดหรอฮะ
ไว้
สองมองอีสองหรือสามเหรอฮะจะติดมานี่ไหม
ว่าบ่ทันละหลุดจากงวดอยู่
มันหลุดจังหวัดเนาะ
สูตรบนนี่เข้าเมื่อสูตร
เออ
งวดนี้น่ะ หลักสิบก็มาอยู่ห้า
เออ
หลักสิบก็ไปที่ห้า สูตรมาบนหนึ่งตัวนี่ก็ผ่านไปที่เลขเจ็ด
เขาบ้านถูกจุดเลยเนาะ
แม่น <laughs> เข้าเมื่อ
สุดจะ
หลักหลักหน่วยเขานี่สี่เจ็ดแปดเก้า
เจ๊จะเข่าพี่น้อง
แมนก็มาที่เจ็ด
เออ
<laughs> ก็ผ่านค่ะ ส่วนจับคู่ที่เขาให้ไปเบิง
นี่มองที่เด็ดพี่น้อง
นี่ที่เด็ดมันอยู่ที่จับคู่ที่เราที่เขาให้ไปค่ะเขาให้ไปที่สองสี่สองเจ็ดสองแปดสองเก้าห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
เออ เออ
แต่ ก็มีบางท่านก็อาจสิว่างบมันบ่หลายปานนั้นเขาก็ให้เป็นชุดงบน้อยไปที่เขาบอกก็คือให้ไปแค่สองเจ็ด
เออ
ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด
เออ
สามตัวบางคนก็ยังบอกมักได้สองเจ็ดเอาแต่สองเจ็ดก็มี
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็บ่ได้เอาบางท่านบอกว่าเอานึกว่าให้ซื้อบนซื้อล่าง
เออ
เพิ่นก็ถือฮอดเพิ่นก็ถือฮอดอันนี้แม่นค่ะ
ฮอตทั้งบนทั้งล่าง อ๋อ
ให้บนแถมล่างมาด้วยงวดนี้แถมล่างมาด้วย
เพราะว่าน้องเซนมี่ก็ได้เว้าอยู่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าล่างกันบนผู้ใดซื้อ
บนกันล่าง
เออบนกันล่าง
<laughs> สูตรนี้เป็นสูตรบนแต่ว่าคือจังถามถามเขานี่ถามเซนมี่นี่ซื้อแตะบนคือกันเขาไม่ได้ซื้อล่าง
เออ เออ
<laughs> บอกตามตรง เขาก็บ่ได้แมนค่ะแล้วก็หลักร้อยที่เขาให้ไป
เฮ้เติมเลยจี เออ
สามเจ็ดเก้า
ตีกับเขา
ก็มีคนคอมเมนต์เขา ตอนที่ว่าเลขออกนี่เขาพันละเห็นเด้
เออ
ว่าหลักร้อยเขาผ่าน
เออ
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อสามโตตรงๆกันแล้วสามโตตรงๆตรงใด
เออ
เพิ่นก็เลยบอกว่ากะที่วงให้สองเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดหลักร้อยก็เป็นสามเจ็ดเก้าเพิ่นก็เลยจับหลักร้อยสามตัวนี้แหละไปใส่กับสามตัวที่เฮาวง
เออ โอ
เพิ่นก็เลยได้ต้รงๆ
คนนี้ได้เลย
สองร้อยคูณสองร้อยสเด็กันเท่าใดก็บ่รู้ละไปคูณเอา
ไอ้ยา อู้ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี
แสนบ่
โทษ
<laughs> ก็ดีใจน้ำเพิ่นจนสั่นน้ำเพิ่นเพิ่นว่าบ่เคยถึกหลายปานนี้จ้าเที่ยเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อซั่นเด้
เออ งวดกวนกับลาดแตก
<laughs>
งวดกวนสายวิ่งกับเฮ้ตึมเลยพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้น้ำเพิ่นดอก <laughs> เออ
งวดงวดเก้านะเนาะ
ยินดีน้ำเพิ่น แม่นค่ะนี่อ่ะให้เบิ่งอีกเที่ยนึง
โอ
เป็นสูตรนี้ผ่านเป็นสูตรบนแต่ว่าสูตรล่างของเราไม่ผ่าน
้
คันผ่านเขาก็บอกว่าผ่านบ่ผ่านเขาก็บอกว่าบ่ผ่านจังซี่นะโอ้เป็นหยังแล้วก็เห็นเห็นเพิ่นไปคอมเมนต์ของอัน
เออ
อันของอาจารย์แลนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าสูตรอันอิหยังก็
เออ
สูตรเดินดีมาบนล่างอันบ่บางงวดมาบนบางงวดมาล่าง
เออ เออ
สิบหกธันวาให้ไปที่เจ็ดกับแปด
เฮ้ย
งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วเขาแฮงคิดว่าแฮงมาเฉพาะบนเขาคิดไว้ได้นี่มีความรู้สึกว่าจะมาแค่เฉพาะบน
ไอ้ยะ เออ เออ
แต่มาทั้งบนทั้งล่างเจ็ดมาบนแปดมาล่าง
เออ
<laughs> อันนี้เพิ่นบอกว่าอุ้ยชอบมากเลยสูตรนี้
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกประมาณมือสองมือเดี๋ยวเขาก็สิมาให้สูตรนี้ขอ
อ่ะ
อนุญาตทำสูตรก่อนจากบืดหนึ่ง
พี่น้องกดติดตามเราไว้
<laughs> แมนค่ะ
ตามพลาดไปได้ขาดพี่น้อง งวดกวนงวดเก้านะงวดวิ่งเก้านะโอ้เขาเจ้าวิ่งมันไม่หน่อยๆพี่น้องล้านก็จะแตกหมดเลย
งวดที่แล้วนี่เด้เนาะเก้าเก้ากับหนึ่ง
เออ เออ
ที่ให้เก้ากับหนึ่ง
มาเก่ามาบนเก่ามาล่าง
มาทั้งเก้าทั้ง <laughs> ก็ยินดีน้ำเพลินแม่อย่างดอกถามว่าจะคล้องได้บอบอบอได้ดอกก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ
เอ
<laughs> ได้หน่อยๆนิดหน่อย
อ เอาพี่น้อง
ก็ได้
เอฟ ซี แสดงความดีใจนะเพื่อนพี่น้องสูตรเขาเดินดีดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและคนและคนว่าอีหลาไปใส่อีหลาว่าติดภารกิจพี่น้องอยู่หน้าหานวลำ นี่ครับรูปแบบแนวทางที่เข้ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีไม่ใช่หลายคนหลายคนครับพี่น้องหลายคนแล้วคนแล้วคนก็เอาลักลอยไปไปจับกับสามตัวแตกขึ้นกัน
แมนค่ะ
อืมเอา ติดตาม วันหน้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้โชคดีไม่ใช่ดีใจกันเวลาครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ